สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับ ชัช นครไทยคุยเรื่องพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า พระสมเด็จวัดเกศไชโยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับมีคนสนราคาไว้ในราคาสี่ล้านบาทนะครับ เป็นพระพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็จะ มีการดูตำหนิบ้างนะครับ ก็มากมายหลายจุดตามแล้วแต่ ครูบาอาจารย์ท่านไหนได้สอนไว้นะครับได้บอกกล่าวกันต่อมานะครับเซียนรุ่นก่อน ซึ่งก็ ผมเองก็จะได้กล่าวถึงพระสมเด็จในพิมพ์นี้ก็เป็นบางจุดนะครับเพื่อเป็นจุดสังเกตในการ เช่าหาและเก็บสะสมนะครับ ก็ในส่วนของพระองค์นี้นะครับก็จะมีผิวลักษณะ จะเปิดบ้างนะครับส่วนใหญ่เขาจะดูที่มุมด้านซ้ายขององค์พระนะครับมุมขอบกระจกนะครับ จะมีลักษณะคล้ายสระโอ นะครับ และต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของเส้นแซมที่ฐานนะครับเส้นซึ่งเป็นเส้นในพิมพ์นะครับจะมีบ้างนะครับ แขนด้านซ้ายกับด้านขวาไม่เหมือนกันนะครับผม นะซอกแขนก็แตกต่างกัน มุมด้านซ้ายขององค์พระหรือขวามือเราจะแหลมนะครับด้านขวาขององค์พระหรือซ้ายมือเรานั้นจะกว้างกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นลักษณะของแม่บล็อกพิมพ์นี้นะครับ และส่วนใหญ่ก็จะดูที่ผิวพรรณมวลสารนะครับก็จะ เหมือนคล้ายกับสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็จะมีประเภทแร่และก็มวลสารที่ผสมอยู่เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะมีในลักษณะกล้องตัวซูมนะครับกล้อง พันเอ็กซ์ ซูมให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ดู อาจจะลักษณะสีแตกต่างกันนะครับแต่ว่า ก็เป็นพระองค์เดียวกันนะครับ นะก็ดูมุมที่สระโอนะครับตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีฐานนะครับ ส่วนด้านขอบข้างจะมีลักษณะรอยฝนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับฝนเดิมนะครับซึ่งเป็นการฝนซึ่งบอกบ่งบอกลักษณะว่าเป็นวัดชโยนะครับ จะมีลักษณะเขาเรียกว่ารอยด้านหลังนี้นะครับจะมีรอยลากทรายนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนการเอาไปถูครูดกับทราย ในสมัยโบราณนะครับเพื่อแยกพิมพ์พระออกจากวัดหนึ่งซึ่ง ได้สร้างพร้อมกันนะครับผม ซึ่งพระตรงองค์นี้ก็จะมีรอยลากทรายนะครับการลากทรายทำให้เกิดผิวเหมือนกับเอาอะไรมาขัดนะครับ ลักษณะจะเป็นร่องรอยให้เห็นนะครับขอบขององค์พระเนี่ยก็จะมีลักษณะรอยถูขัดเหมือนกันนะครับ แร่และมวลสารส่วนใหญ่ก็จะเหมือนสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ผมมีซูมให้ดูนะครับ มีทั้งลักษณะรอยแร่หลุดนะครับ ซึ่งจะมีมวลสารหลุดลงไปนะครับร่องรอยลากทรายก็จะเป็นรอยคลื่นคลื่นนะครับ รอยมวลสารซึ่งหลุดออกไปนะครับผม ซึ่งเกิดขึ้นในพระองค์นี้นะครับ พอเราส่องดูก็จะเจอมวลสารอะไรต่างๆนะครับเม็ดสีต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับแร่ผสมต่างๆ เหมือนกับสมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่าก็จะมีร่องรอยนะครับดูด้านข้างครับมีร่องรอยในการฝนนะครับ อ่าตลอดทั่วทั้งข้างรอบองค์เลยนะครับ ทุกด้านก็จะมีร่องรอยนะครับ มีร่องรอยในการฝนนะครับ เป็นการขัดออกนะครับฝนออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะแร่ดินกำแพงนะครับ หรือเศษพระกำแพงที่ผสมอยู่นะครับ ก็ด้านหลังนะครับ มาดูนะครับ ร่องรอยต่างๆที่เกิดขึ้น ในพระวัดเกศไชโย ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดูนะครับว่าควรจะจับหรือจะวางต่างๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าดูพระพิมพ์นี้ก็ดูกัน สองสามจุดนะครับที่สำคัญสำคัญก็สามารถที่จะเก็บหรือเช่าหากันได้นะครับ ลักษณะพระก็จะอยู่ในกรอบกระจกที่สวยงามนะครับพระองค์นี้นะครับ ราคามีคนสนราคาไว้ที่สี่ล้านบาทนะครับสำหรับพระองค์นี้ นะครับดูเส้นนะครับถ้าเราซูมดูหรือเอากล้องส่องดูก็จะเห็นนะครับเส้นด้านล่างนะครับเป็นเส้น ขึ้นเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งแม่พิมพ์ของพระตอนกดก็จะปรากฏร่องรอยนั้นนะครับ ก็ติดมาตามองค์พระด้วยนะครับกลายเป็นจุดสังเกตที่เซียนหรือผู้ที่มีองค์ความรู้นะครับได้ดูตรงนี้นะครับ ดูว่ามีความถูกต้องตามพิมพ์ที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับพระมีความสวยงามนะครับพระองค์นี้มีความสวยงาม นะครับ สนใจก็ติดต่อชัชนครไทยนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ